อ่าโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกมของ Minecraft ของผมกับ mod ของ Yogbox นะครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับผมวันนี้ผมเสียงผมอาจจะไม่ค่อยมีนะฮะ ตะกี้ไปร้องวากมาครับผมเสียงหายไปหมดเลยเนี่ย <laughs> รู้ว่าต้อง cast เกมแต่ร้องวากนะครับแหมปวดคอไปหมดเลยครับจังหวะนี้เนี่ยโอเคครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ทำการเอ่อทำการตั้งเสบียงไว้ไว้ตรงนี้แล้วก็เผาเผาเนื้อเผาแกะเผาอะไรเผาบ้านแล้วก็เผาเผาไว้นะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีเดียวนะฮะโอเคครับผม นะ มาลุยกันต่อนะฮะกับทางลงไปด้านล่างบ้าๆนี่นะฮะที่มันไม่ยอมหมดไม่ยอมสิ้นสักทีเนี่ยผมผมก็ไปอัปเกรดดาบมาครับผมปรากฏว่าณตอนนี้มีเวลเหลืออยู่สามนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว มีลาวาไหลลงมาด้วยครับผมโอ้ จี จี อะฮะ Holy shit man อู้ ที่ไหนวะครับ เปิดกล่องดูอ้าอ่ะโอ้ Ender Crystal Powerful ด้วย <gasps> ผมจะเอาไงวะเอา อันนี้ออกแอ เหล็กเหล็กไม่เก็บนาฬิกาไม่เก็บเก็บคอกครอกไม่ใช่คอก ถ้าคอก <laughs> เดี๋ยวนะโอเค โอ้ my god เนี่ยอะไรครับผมออนแอร์นี่อะไรโอ้ย teleport scroll what is teleport scroll มันเป็นอะไรวะอันนี้ทำให้อ่อนแอเหรอ ว่าเนื้อสัตว์ผมยังอยากจะได้เออ ผมยังอยากจะได้กระเป๋าอยู่เลยฮะทำไงดีวะ อืมเอาอะไรออกดีวะ ฝากไว้แป๊บหนึ่งครับผม Quicksilver เนี่ยตรงนี้อู้ แลมไปเลยครับ เดี๋ยวนะ ว้าวนี่มันอะไรครับเนี่ย Herbal Herbal Essence ไม่ใช่อ่ะมันอะไรวะ แอปเปิลทองนี่สำคัญนะผมเอามาเก็บไว้ก่อน มันเป็นอะไรครับมีแต่สิ่งที่ของอยากได้ทั้งนั้นเลยวะนะฮะว่าแต่มีหนังสัตว์ไหมครับผมจะได้ครับ สักที มีหนังสัตว์โว้ย fuck you วะผม จี จี เนี่ยผมจะไปเอายังไงวะเนี่ย อืม ทำไงดีทำไงดี มีแค่บล็อก obsidian นะผมบ้านรวยเนี่ย โอเค man โอเคเนี่ยไปเอาของได้อย่างสบายใจเนี่ยโอ้โห โอ้โห มีขนมปังแต่กินไม่ได้ แป๊บหนึ่งครับ มีอะไรตอนนี้รีบกินก่อนนะฮะ บ้านจนเนี่ยผมเดี๋ยวนะโอ้มีบล็อกอันนี้ยี่สิบสองอันเหรอขอบคุณแค่ไม่อันนี้มันของกูนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมอยากจะได้อันนี้มากเลยฮะมันเป็นอะไรครับ มันคล้ายๆเอาไว้เฉาะหัวคนอื่นเลยฮะผม นะฮะอยากได้มากเลยอะ ทิ้งนี้ไปแล้วกันนะฮะ negation มันทำส้นเตียนอะไรไม่ได้เลยครับอันนี้ก็ มันใช้อะไรได้วะเดี๋ยวนะ powerful ด้วยชิงอ่ะ เฮ้ย ว้าว man what the fuck มันเป็นอะไรครับ เฮ้ยนายนายเป็นอะไรเหรอ แล้วนายหายไปแล้วอ่ะนาย เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ What the มันเป็นอะไรครับ โอ้ถ้าใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันนะผมเอานี่ออกมา ไม่ใช่ไม่ใช่ผมต้องการอันนู้นอะ ยบอันไหนวะเอี้ยอ้อ อ้อ ไม่น่าเข้าไปเลยเลยวะเอานี้มาก็ได้ครับผม เฮ้ยแล้วนี่ทำไมได้ครับผม teleport วู้ teleport นะไม่ใช่ teleport นะครับนาย จี จี ครับกดที่ขวา อ่ะอ่ะ what ที่ขวานะ อ่ะมันอยู่นี่อ่ะ ว่าหายไปไหนนาย มานี่อ่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ นายอยู่ไหนครับผม อยากเล่นซ่อนหากับเราเหรอได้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 ผมได้เลยฮะ ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอแผ่นกระดาษบางๆแล้วหายไปไหนแล้วครับผม ไม่เอานะ นะ คุณหายตัวแบบนี้ไปผมก็ลำบากทีครับ ขี้เกียจหาโว้ยอยู่ไหน ขุดเข้าไปข้างในแล้วนะ มีหรือไม่ไม่มี มีไหมมีลาวาจะทะลักออกมาแล้วด้วย จี จี นะฮะแป๊บนึงมีทางขึ้นไปข้างบนนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละ มีไหมมีไหมกระดาษกระดาษกระดาษอยู่ไหนกระดาษโอ้ my god ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ผมช่างมันเถอะนะฮะ คงต้อง ตอนนี้ให้รีบ หาทางกลับบ้านก่อนนะครับผมจริงๆบ้านกูก็ไม่เคยมีอยู่แล้วนะฮะว่าแต่ทางนี้มันไปทางไหนวะ ดูตรงนี้ผมไม่มี ไม่มีอะไรแล้วเหรอไม่มีอะไรแล้วเหรอครับ ไม่เป็นไรอาจจะเจอเพชรอยู่ใต้นี้เนี่ยผม อืม ยัมมี่ครับผมยัมมี่เนี่ยว่าแต่ กูอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ นี่ นี่โอ้ my god ว่าแต่มีธาตุไอ้ซินนามอนบ้าๆอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็มีแถวนี้ยังมีหญ้าเลยครับผม แสดงว่าข้างบนนี้ต้องมีมีอะไรที่ จี จี แน่เลยครับ ว้าวด้านล่างนี่มันเหมืองเหมืองหมดเลยนี่หว่า นะฮะ เหมืองหมดเลยปวดหัวเลยครับผมจังหวะนี้เนี่ย อื จะกลับทางเก่ายังไงแล้วครับเนี่ย เอ้ยมีหนูด้วยครับผมไม่เป็นไรช่างมันก่อนนะฮะ หาทางขึ้นไปข้างบนกันก่อนนะฮะ โอ้โอ้โอ้ยมีลาวารั่วออกมาด้วยจุ๊บจุ๊บเนี่ย เดี๋ยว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  ให้ผมเดินกลับแบบนี้ผมไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องทำการ ใช้วิชาขี้โกงแล้ว จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าขี้โกงสักเท่าไหร่นะผม เอออ่ะมีเสียงอะไรอีก ไม่มีเนี่ย เออเอาเอาอะไรออกดีครับผม ดูแล้วมันน่าลำบากใจมากเลยครับผมการที่ผมจะเอาอะไรออกแต่ละอย่างเนี่ย คราฟไกด์ คราฟไกด์นี่จำเป็นจริงๆครับผมเอาออกไม่ได้ฮะ เอาอะไรออกดีวะ obsidian เอาออกก่อน เฮ้ยแต่กูจะทำดวงตา Ender นะเว้ย แต่ไม่เป็นไรผมมันหา มันหาได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยปล่อยมันไปนะครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบตายแล้วไหมครับ เนี่ยกลับทางเก่าเลย ทางเก่ามาทางไหนกลับทางนั้นเลยฮะ รู้สึกว่าจะลืมเอา obsidian ไปด้วยช่างมันก่อนนะฮะ แล้วแล้วทางเก่าอยู่ไหนวะ เออเราข้ามมาจากตรงนี้ป่ะครับ ข้ามมาจากตรงนี้ นี่ไงนะฮะ อืมโอเค โอเคเนี่ย อ่ะอ่ะโอเค ขุดขึ้นมาครับผม ไม่เยี่ยมเลยครับ เป็นอะไรที่ไม่จีจีเลยสักนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวนะ ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมวันนี้ผมอาจจะพูดมากไม่ค่อยได้นะเจ็บคอนะครับผม คอเจ็บอยู่นะผมโดนเฮิร์ตมีเนี่ยเดี๋ยวนะ กระเป๋าหนัง นี่มันที่ไหนโนไม่ใช่ที่เก่ากูนี่หว่าชิบหายแล้ว กูขึ้นมาผิด เดี๋ยวนะไม่เป็นไรครับ ด้วยเทคนิคการเอาตัวรอดของผม รับรองว่าทุกคนจะอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยกันอย่างแน่นอนนะครับผมไม่จะไม่มีหลง <laughs> จะไม่มีหลงแค่หาทางกลับบ้านไม่ได้เท่านั้นเองเนี่ยไม่มีอะไรมากครับผมทุย ต่างกันยังไงวะเดี๋ยวนะ แถวนี้มันเป็นเหมืองรถไฟเลยนี่หว่า โอเคกูคงต้องขุดข้างบนไปแล้วจริงๆนะครับผม ด้านล่างนี่จะมีกล่องมากมายนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรนะผม เดี๋ยว โอเคครับผม ผมกลัวว่าข้างบนจะมีทรายฮะมีก้อนกรวดอะไรประมาณนี้ผมแล้วทำให้ผมแบบอมอมเหรียญได้ง่ายๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเพื่อความปลอดภัยของผมให้เราทำการขุดด้านข้างไปก่อนนะนี่ครับผมอย่างนี้นะฮะแล้วก็ขุดไปข้างบนนะครับผมเพราะว่า เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างบนจะมีก้อนกรวดหรือเปล่านะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเนี่ยเราจะทำการสูดอากาศภายนอกนะครับผมหลังจากที่อยู่ในถ้ำมานานแสนนานนะครับผมมากกว่าสิบปีนะครับ โดยการไปหาของบ้าๆอะไรก็ไม่รู้ นะตอนนี้ผม อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ผมไม่รู้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใกล้ๆแล้วละมั้งครับเพราะว่าเห็นชั้นดินแล้วเนี่ย เอาละครับผมตอนนี้ผมอาจจะขุดมาจนถึงแบบที่ใหม่ล่าสุด อาจจะเป็นที่ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นแค่หวังนะฮะไม่เป็นไร หลังจากที่ดูแผนที่แล้วครับผมผมว่าผม จะขุดไปเจอของไบโอมของเออสวอมอะครับที่เป็นป่าเน่าๆอ่ะ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม เนี่ยที่มีกบเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะผม โอเค เฮ้ย นี่ผมก็ขุดมานานแล้วนะครับยังไม่เจออะไรเลยฮะ มาเอาของก็ไม่ได้อะไรอู้อู้สะดุ้งหมดโถมานี่เลยเอาไหมผมเก็บซะดีๆ เนี่ย อ่ะ มันใกล้จะถึงแล้วครับ ผมว่าดูจากสภาพนะครับผม อืม อ่าเยี่ยม ตรงนี้เป็นป่าหิมะหรือว่าป่าสวอมชิบหายละมีมนุษย์หมาป่าด้วยโอ้โหวิ่งเลยครับเฮ้ยไม่ใช่สวอมว่ะนี่มันเป็น ภูเขาอะเป็นเทือกเขาเอ้ย ใจเย็นดิวะนี่เจอดาบบวกสี่กูชิงโอ้โหแหลมคมชิมิเดี๋ยวกูหนีเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วดาบมันกับกูอยู่ไหน นี่เอามาใส่ไว้ครับผม เนี่ยไม่ได้เลยครับผมต้องแช่อันเก่าให้พังก่อนเนี่ย ไม่งั้นนี่เสียดายตายเลยครับผมอ้าวนี่ผมอยู่ไหนวะ โห ขุดมาไกลเนี่ยผมเพลินเลยนะเพลินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมเห็นหนูอุ้ยหนูแลมมิ่งไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแป๊บนึงอื้อหือมาครับนี่แน่แน่ ตายตายไปซะนะครับผม ตรงนี้โอ้โห นี่มันที่ที่เราเจอกันครั้งแรกไอ้บ้าเอ้ย แต่ก็โอเคครับผมเนี่ยถือว่ามาเกิดไม่ค่อยไกลกับ ที่ที่ผมคาดหวังไว้เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกเนี่ย generate นานเลยทีเดียวนะผม ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรตามเคยเนี่ย เห็นแต่พวกยักษ์พวกออก เดี๋ยวชั้นบนมันไปได้แบบ ถ้าชั้นบนไปได้นี่ท่าทางน่าจะแจ่มมากเลยทีเดียวเนี่ยผม เออมาดูตรงนี้ครับผม นบ ขึ้นไปไม่ได้ <laughs> กูลืมไปกูมาแล้วนี่หว่า เนี่ยไม่ออกข้างเดียวขออภัยครับผมไม่ได้ปรับไมค์ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างครับผมแคสสดเนี่ย อืมปากกูเริ่มแห้งอุ้ยอุ้ยเอาหัวแมงป่องอืมตอนนี้อยากจะหาวัวมากเลยครับผมผมอยากจะได้กระเป๋าสักอันเนี่ยจริงๆก็ผมบอกอย่างใจจริงเลยนะฮะ ถ้าตรงแถวนี้ไม่มีอะไรเราให้เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับผมเพราะว่าเราเข้าไปตรงนี้ครับผมแล้วก็เจอกับป้อมที่แสนใหญ่โตนะฮะ แม่เขาทำแบบเป็นระเบียบมากครับผมจัดให้ผมเลยเนี่ย โอ้แต่เขาว่าอลังการจริงครับผมนะฮะถึงแม้ว่าด้านในจะไม่มีส้นเตียนอะไรเลย <laughs> ถึงแม้ว่าด้านในจะไม่มีส้นเตียนอะไรเลยก็เถอะนะครับ แต่ก็อลังการนะผมอลังการมากมายนะครับแต่ความอลังการกินไม่ได้เนี่ยตอนนี้กูอยากได้ของ ความอลังการก็ใช้ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมึงอย่าตามกูมานะหมาป่ากูรู้ว่ามึงกลัวน้ำเอาไม่กลัวด้วยชิบหายแล้ว เนี่ย เดินวนรอบแถวๆนี้ผมเผื่อเราอาจจะเจอวัวนะผม อืมคุณวัวคุณวัวคุณอยู่ไหนผมว่าแต่ทำไมกูหิวข้าวเลยวะโอเคอิ่มเลยนะฮะ เนินมันอุ้ยแหลกชิบหายแล้วอื้อหือความแหลกที่สมจริงเล่นผมแล้วครับผมเนี่ย โอเค โอเคโอเค เจอมนุษย์หมาป่าอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โอเคเลยครับ อืม อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งแหลกดิวะ อู้อ่ะอ่ะเจอ dungeon นะผม ไม่รู้ว่าชั้นบนจะมีอะไรบ้างนะฮะ แป๊บหนึ่งเนี่ยผมผมผมอาจจะเจอหนังสัตว์ข้างในนี้เอ้ยเจอแอปเปิลแต่เก็บไม่ได้นะจุบจุบโอ้โหชิบหายจุบจุบเลยครับเอาเหรอเอาเหรอ แป๊บหนึ่งครับ ผมอยากจะรู้ว่าชั้นชั้นบนมันมีอะไร อุ้ยเจอเพชรห้าโอ้ไปแล้วโอ้ holy shit ลงน้ำลงน้ำเอาค้างชิบหายแล้ว <laughs> โอเค โอเค โอเครอดไปได้ดีครับผมไอ้ดาบบ้านี่บินได้ช่วยชีวิตผมไว้เนี่ยโอเค รู้สึกเราจะกลับมาทางเก่าอะนะครับผม แม่นะครับเป็นวิธีการเกียนที่สมจริงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันอะไรครับ เฮ้ยกวางกวางเราอาจจะได้ขนแกะมันนี่ เฮ้ยเอา อยากจะได้อย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเหมืองอะไรครับเนี่ย โหเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยครับ หลุมนี่กว้างมากเลยนะครับผม เดี๋ยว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  ผมต้องใช้สสนามบินสุวรรณภูมิลอดลงไปโอเค เป็นทางที่ไก่อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นเหมืองรถไฟนะครับ มีกล่องด้วย จี จี มีขนมปัง ขนมปังนี่ไม่น่าสนเลยฮะ แป๊บนึงทิ้งไปก่อนนะ กินขนมปังก่อนนะ ขนมปังนี่ น่าสนมากครับผม โอเคอิ่ม แต่ทำไมมันน่ากลัวจังวะเฮ้ยอย่ากระโดดอะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ปัก ปักธูปปักเทียนไว้เลยนะฮะ มันใหญ่มากก็มีหมาป่าอยู่ด้านล่างด้วย fuck you เฮ้ยแถวนี้มันเป็นเหมืองรถไฟเฉยๆ ธรรมดาธรรมดาไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับผม อืม ว่าแต่ไอ้รูบ้านนี่เป็นรูอะไรอ๋อ รูของคริสตัลมานี่ครับผม ผมจะได้เก็บคุณนะ เยี่ยม จี จี นะออกมาได้แล้วนะ แม่ part นี้ชิวๆนะครับผมไม่ไปทำส้นเตียนอะไรเลยนะฮะหา dungeon อย่างเดียวนะครับผมหาเอ้ยไม่ใช่ภารกิจหาโวโหเอาละออก เอาละเอาเหรอเอาเหรอเนี่ยโอ้ obsidian drop ด้วย กูลืมเก็บไอ้บ้าเอ้ยช่างมันก่อนนะผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ อ่ะ อืม ที่ที่เดิมกันนะ แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวค่อยกินเนี่ยเราให้มันลดไปสักสามหัวใจครับผมจะได้เด๊ะๆเลยนะฮะ หาวัวครับผมวัววัว วัวมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะตัวเอง กินเลยฮะ ว่าแต่อันนั้นมันเป็นหินอุ้ยอุ้ยแหลก หินตรงนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของใครหรือเปล่าไม่เป็นเนี่ย อืม เดี๋ยว วู้ ถ้าผมเจอสีเขียวแสดงว่าผมเจอโลมาเหรอ วิ dolphin oh my god ว้าเดี๋ยว โลมาเอาเหรอเอาเหรอเนี่ยได้อะไรมาผมได้ปลาเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยผมเจอหมีขั้วโลกด้วยเว้ยเนี่ยหมีขั้วโลก ขั้วโลกอ่ะขั้วโลกแบบเจอสัตว์ป่าน่ารักเนี่ยนี่ ดอปเป็น <laughs> ดอปเป็นปลาให้กูเลยเนี่ยไม่ใช่หมีพูไอ้บ้านะผม โอเค ดูตามแผนที่นะก็เห็นว่าตรงแถวนี้นี่น่าจะมีสัตว์เล็กๆน้อยๆเยอะนะผมแต่ส่วนมากจะเป็นสัตว์จำพวกปลานะฮะ แล้วก็เจอ dungeon แล้ว อื้อหือ dungeon อยู่ข้างบนนี้ครับ ค่อนข้าง จี จี นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นอะไรครับ ว้าว มันภูภูเขาไฟระเบิดเหรอ ใช่เหรอ ดูเหมือนจะใช่ว่ะครับ แป๊บนึงเนี่ย มันสวยมากครับ สวยมากๆเลยอะ กด เอฟ หนึ่ง ก่อนเฮ้ยไม่กด เอฟ หนึ่ง แล้ว but first let me take the selfie เอฟ สิบสอง เหรอ อ่ะไม่ เอฟ สิบสอง มันเปลี่ยนข้างอีกสองเอ้ย เดี๋ยวนะ เอฟ สิบ โอเค ถ่ายรูปแล้วนะสวยงามสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับผมกด เอฟ หนึ่ง กลับมาที่เดิมโอเคเนี่ย เดี๋ยวทำเป็นปกแม่งเลยเนี่ยอุ้ยเจอแมวเมียวมานี่มา อืมน่ารักมากว่าแต่ผมไม่มีปลาเอ้ยไม่มีปลาโอ้แม่งขวนหน้ากูด้วยมานี่อ๋อ เฮ้ย โหดร้าย เฮ้ยเจอ the fox what does the fox say โอ้เยี่ยม กำลังต้องการเลยว่ะ ผมนี่ทำโต๊ะคราฟเลยครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมน้องเขาบอกว่า น้องเขาบอกว่าคราฟเหมือนกล่องนะฮะเอาหนังสัตว์คราฟเหมือนกล่องจะได้กระเป๋าเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าได้ไหมครับ อุตส่าห์เก็บหนังสัตว์มาตั้งนานนะฮะ โอ้ นี่มันบอลลูน มัน <laughs> โอ้ shit มันบอลลูนไม่ใช่เหรอครับน้องครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบินให้ดูนะ มีเพชรด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว จี จี ครับผม แป๊บนึง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ไม่มีกล่องจริงๆไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่มีกล่องอ่ะมันไม่มีกระเป๋าจริงๆเลยวะ เนี่ย ของเยอะขนาดนี้อือหือโอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย ทำได้แค่แบบ บอกตรงครับผมไอ้แร่ธาตุนั้นไม่ได้ช่วยบ้าอะไรเลยครับ โอเคครับผมเริ่มเห็นสัจธรรมไม่มีมีดสั้นด้วยครับผมเอาไว้ติดปลายปืนนะฮะ อืมมีค้อนด้วยอะไม่ใช่ Battle Axe นะฮะ สามารถทำได้มากกว่าอย่างอื่นนี่อะไรที่ตบเป็ด เนี่ยผม ดูจากสภาพมันเนี่ย <laughs> กูคงยังไม่ได้กระเป๋าแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ เฮ้อ มันกล่อง กล่องฟาร์ม นี่อะไรครับโอ้ถ้าเรา อู้ถ้าเราเอามาสะสมไม่ครบเจ็ดลูกครับผมเราจะได้เป็นอันนี้เอ็นทุยเนี่ยเราต้องสะสมไม่ครบอะครับ ซึ่งผมว่าทางน่าจะหายากกันเลยทีเดียวเนี่ยผม เดี๋ยวนะฟิลเตอร์ แล้วผมเอาอันนี้ แล้วก็ อ๋อ มันต้องกดครับผม แล้วผมเคลียร์ item โอเค ผมอยากจะได้ เออ ผมอยากจะได้อะไรที่มันใช้หนังอะหนัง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  หนังจระเข้ทำเป็นกระเป๋าลุเป็นกระเป๋าหลุยนะฮะหนังจระเข้ทำได้อยู่แค่นี้ครับผมเนี่ย set item what โอเค อาจจะหานานหน่อยนะครับขออภัยนะครับผม มีเหรียญโอลิมปิกเกมด้วยหรือไงบ้าเอ้ย เนี่ยบอลลูนเนี่ย โอ้ย shit โอ้ย shit man โอ้ เนี่ยอะไรครับเอ็นผมอยากรู้ว่าไอ้นี่มันทำยังไงครับผม เอ็น enchant wood เนี่ยครับ อุ้ยมีดวงดวงไฟวิญญาณด้วยนะครับ เออมันทำยังไงวะ น่าสนใจนะครับ มันน่าสนใจมากครับผมมันทำยังไงวะ เออเนาะ เออ กด back อีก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 เฮ้ยกด back oh my god เคลียร์เคลียร์ back โอเคเลิกเนี่ยเรามาขุดเพชรกันเลยดีกว่านะฮะ อุ้ยสุดยอดนะผม จี จี นะฮะ oh my god ตอนนี้ผมมีเวลเจ็ดเหรอเวลเจ็ดผม ทำ lucky ได้ไหมวะ นะผมจะบอกเทคนิคให้ครับผมเวลาจะได้เพชรเยอะๆให้ทำยังไงครับผมอย่างนี้เนี่ย แต่รู้สึกว่าเลเวลเราจะต้องเยอะกว่านี้ด้วยนะผมจะดีมากเนี่ยนี่ผมเอา pickaxe นี้ไป enchant เนี่ยแล้วก็เลือกไปที่ fortune นะผมก็คือโชคลาภเนี่ยนี่ครับผมจะได้ fortune บวกหนึ่งเนี่ยให้กด enchant นะผมเนี่ยแล้วคุณจะดูครับผมว่า อะไรจะเกิดขึ้นเวลาที่ผม ขุดเพชรเนี่ยแค่เฉพาะเพชรกับถ่านแล้วก็ lapis เนี่ยผมมันจะได้ผลกับตรงนี้เนี่ยอย่างอื่นนี่ได้ผลหรือเปล่าก็มันจะไม่ได้ผลจำพวกที่เป็นบล็อกนะครับผมแบบว่าเราขุดมาแล้วมันเป็นบล็อกแบบนี้มันจะไม่ได้ผลเนี่ยผมจะได้ผลแบบว่า เออยังไงอะขุดมาปุ๊บมันสำเร็จรูปให้กูเลยอะเอาง่ายๆครับผม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่างเพชรข้างบนนี้ครับผม ผมจะไปขุดมันมาให้ดูเนี่ย เออเออโอเค นี่ครับผม นี่ได้สองก้อนเห็นไหมครับถ้าเราขุดถ่าน อาจจะได้ก้อนหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยมันได้ก้อนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผมเอาเชี่ยได้ก้อนหนึ่ง ไม่ใจเลยครับ นะแต่ตะกี้เพชรได้สองเห็นไหมครับมันจะได้สองก้อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเพราะว่ามันเกี่ยวกับโชคลาภนี่ได้ก้อนเดียวทุย มีเพชรอีกไหม จะเอาแค่เพชรครับผม โอ้โห เป็นภูเขาไฟที่ จี จี มากครับผม อื้อหือ เป็นภูเขาไฟแล้วเมื่อไหร่มันจะระเบิดครับเนี่ย อยากให้มันระเบิดจังเลย กูจะได้ตายไง ทุยไม่ใช่ครับผม ไม่ดีไม่ดีครับผม เออเพชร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  อุ้ย อื้อหือ กระดูกลั่นดังกรับ เนี่ย ไปรักษาแผลกันบ้างก็ได้นะผม เดี๋ยวนะผมเห็นอะไรฟ้าๆ เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะนาย ไม่ใช่เพชรอ่ะนาย เราตามหาแค่เพชร นึกออกไหม อื้อหือ บางทีข้างบนสุดเราอาจจะเจอ ก็เป็นได้นะผม อู้ โอเค เกือบไปแล้วผม ตรงปล่องนี่มันมีอะไรครับผม ปล่องภูเขาไฟ ว้าว จี จี man จี จี นะ โอ้โห ถ้าผมลงไปในปล่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับผม ผมว่าผมน่าจะตกโลกอะฮะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ยครับ ตกโลกแน่นอนนะผม เพชรอันนี้นี่กูคงไม่ต้องเอากันแล้วนะครับผม เนี่ย โอเคครับผม ผมจะขอปิดคลิปของผมไว้ที่ กลางสนามหลวง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กับวิวสวยๆของเอ่อภูเขาไฟยักษ์บ้านี่นะครับผม โอเคนะครับ ก็ใครชอบกดไลค์ ผมชอบมากๆกดซับครับผม สำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ